Scatter ครับ โอ้ โหจังหวะนี้รู้เรื่องเลยครับ แปดหมื่นแปดพัน นะครับผมผู้ชม
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
เอาแล้วผมผู้ชมฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมสาวถ้ำครับเกมสาวถ้ำทุนแปดสิบนะครับผมผู้ชมครับมาวันนี้เราจะมาลอง step ไล่ bet แบบว่าอ่า all in ดูนะครับผมผู้ชมครับอ่าเอ้ยไม่เอาดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราลองสักแบบสี่สิบก่อนนะครับผมผู้ชมครับอ่ารอมาแปดสิบเราลองแบบสี่สิบสองรอบดูนะครับผมผู้ชมครับผมก็ไม่กล้า all in ไปหรอกเพราะว่าบางทีแบบครั้งเดียวไม่ได้มันก็ มันมันก็ไม่ได้ผู้ชมครั้งเดียวไม่ได้นะผมผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ bet สี่สิบกันก่อนเลยนะครับผมผู้ชมครับอ่า ไล่ไปแล้วสมมุติเราเอามาร้อยเนี่ยเราก็ไถ่ห้าสิบได้นะผมผู้ชมครับมา รอบที่สองครับโอเคยังมาอยู่ครับแล้วเลขสิบว่ายังไงครับสวยงามสี่สิบแปดแล้วก็ตัวคีย์ครับวูมโอ้โหหนึ่งพันก็มาครับหนึ่งหมื่นไม่ใช่หนึ่งพันนะผมผู้ชมครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับแรงเงินรางวัล super mega ครับ ถือว่าได้อยู่นะแล้วก็เดี๋ยวเราลอง มัน bet สูงสุดสี่ร้อยบาทลองสี่ร้อยสักรอบไปผู้ชม ไม่มาว่ะ เดี๋ยวลองสักแบบ อ่า เดี๋ยวผมลองซื้อ feature กันก่อนนะผมผู้ชมครับโอ้โหซื้อ feature ก็แพงเหลือเกินนะผู้ชม มาไม่ลองไม่รู้ครับซื้อ feature เกมสาวถ้ำนะครับผมผู้ชมครับเนี่ยเป็นไงได้ content แล้วผู้ชม <laughs> ซื้อ feature เกมสาวถ้ำครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับผมผู้ชมครับมาดูกันที่ว่าเราจะได้กลับมากี่พันกี่หมื่นนะครับผมผู้ชม <laughs> ผมไม่กล้าเลยว่ะจริงๆอ่ะจริงๆนะครับผมผู้ชมครับนะมันต้องได้ดูแบบอ่าข้างหน้าเกมก่อนนะผมว่าอัตราการแตกมันเท่าไหร่นะผมผู้ชมครับอันนี้ก็คือผมดูมาแล้วสูงอยู่นะผมแปดสิบกว่าครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันที่ว่าแปดสิบกว่าเนี่ยมันจะมาให้เราหรือเปล่านะครับผมผู้ชมครับ แม่ แม่ผู้ชมสวยงามครับวายมาแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยกับ หกพันห้าร้อย เข้ามา The fuck แล้วก็โอ้โหไม่มาต่อนะครับผมผู้ชมครับเราซื้อไป หนึ่งหมื่น ครับ ตอนนี้ก็คือเรายังต้องตามอีก สามพันสามร้อย ครับ มา สองพัน เข้ามาครับ โอ้โหบอกเลยว่าแค่คูณสิบครับก็คุ้มเราแล้วนะครับผมผู้ชมครับมา สองพันสี่ร้อย ครับถือว่าได้ทุนกลับแล้วนะครับผมที่เหลือก็คือกำไรนะครับผมผู้ชมครับมา ห้าพันเจ็ดร้อย เข้ามาครับผมขอสีแดงๆเนี่ยขอสีแดงๆเนี่ยมับมาสักทีสองทีนะครับผมผู้ชมครับนะ เออขอสีแดงเนี่ยมับมาสักทีสองทีครับ มา หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ แล้วก็ยังไงสีแดงโอ้โหดีไง มาแค่สี่ห้าตัวครับ สองหมื่น เข้ามานะครับผมผู้ชมครับลายไม่สวยด้วยตะกี้นะครับผม เออแต่มาเฉยเลยครับข้างบนนะ มาอีกสี่รอบครับ แล้วก็โอ้โห สีเขียวไม่มาแบบผู้ชมเสียดายนะ มาผู้ชม หนึ่งพันเก้าร้อย ครับแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ โอ้โหคูณยี่สิบหกแล้วเสียดายครับนะถือว่าได้อยู่ครับ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยผมผู้ชมครับ มาเดี๋ยวผมขอ เบ็ดสักประมาณ สี่ร้อยไปเลย นะครับผมผู้ชมครับสี่ร้อยไปเลย สักสิบหมุนไปนะครับผม โอเคมาถือว่าซื้อสาวถ้ำแล้วมันเข้าอยู่นะครับผมผู้ชมครับ แล้วก็ยังไงจังหวะนี้ โอเค สวยงามครับ สองพันแปดร้อย แล้วก็ตัว Q ครับโอ้ตัว Q ไม่ลงนะผู้ชมแล้วก็สีแดงไม่ลงด้วยตะกี้นะแล้วก็จังหวะนี้ตัว K ไม่มาต่อเลยนะผู้ชม โอ้โหสี่ร้อยครับเหลือจะเชื่อครับบทจะไม่เข้ามันก็ไม่เข้าอย่างนี้แหละผู้ชมเฮ้ยยังมาอยู่ครับแล้วก็ตัว J ว่ายังไงครับ สีแดงตัว J ไม่มาเลยนะผมผู้ชมครับแล้วก็ ยังไงสี่ร้อยแปดสิบครับ โอ้โอ้โห รู้เรื่องกับเบื้องแตกเลยครับ bet ยิ่งสูงยิ่งไม่มานะผมผู้ชมเดี๋ยวเราขอลด bet ก่อนแล้วกันโอ้โหเลยเรียบร้อยครับ สี่พันแปดร้อย ยังมาอยู่ สี่พันแปดร้อย ยังมาอยู่แล้วก็ สามพันแปดร้อย ครับแล้วยังไงจังหวะนี้มาต่อครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับจะขึ้น หกหมื่น ให้เราหรือเปล่าครับกับทุนแค่แปดสิบ บาทของเรานะครับผมผู้ชมครับแรกๆผมว่าจะมาแล้วก็แบบมา all in แบบตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยแต่ มันไม่ได้ผมผู้ชมผมว่าผมไม่ไม่กล้าขนาดนั้นนะครับผมผู้ชมครับเออ มาเดี๋ยวเราลอง bet สี่ร้อยอีกสัก ห้ารอบไปอีกห้ารอบถ้า bet แบบ bet สูงสุดมันมันไม่เข้าจริงๆเนี่ยเราก็ควรเลิกนะครับผมผู้ชมครับ อ่ะ โอเคมาโอ้ไม่ได้เลยวะ มา scatter ครับ โอ้ โอ้ยจังหวะนี้รู้เรื่องเลยครับ แปดหมื่นแปดพัน นะครับผมผู้ชม โอ้โห เออมาผู้ชม เจอ step นี้เข้าไปครับ แล้วก็ไม่มาอีกเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมผู้ชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากไว้นะครับกับเกมสาวถ้ำในค่าย pg ครับถือว่าวันนี้เนี่ยเราพิสูจน์ให้ดูแล้วครับว่าซื้อ หนึ่งหมื่น ครับว่าแบบเราจะเชื่อไอ้นี่มันได้หรือเปล่านะผมผู้ชมครับเชื่ออัตราการชนะ ที่อยู่หน้าเกมมันได้หรือเปล่านะผมผู้ชมครับก็คืออันนี้เนี่ยขึ้นแปดสิบกว่าเลยนะผู้ชมเออสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม